ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากสุ่มเพชร Free Fire นะครับพี่ก็มีรีวิวจากน้องๆมาให้ดูนะครับนี่นะครับก็เขาไปสุ่มเว็บ GOD Like นะครับก็มารีวิวนะครับอันนี้ไม่ได้ขอร้องนะครับเขาก็มาคอมเมนต์นะครับบอกว่าเออพี่ครับผมไปสุ่มแล้วได้นะครับนี่ก็เป็นรีวิวนะครับจากน้องๆที่ได้ในส่วนของเว็บ GOD Like ของเรานั่นเองนะครับก็เป็นเว็บนะครับที่มาแรงที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าใครสุ่มก็ได้นะครับก็ถ้าน้องคนไหนที่อยากสุ่มนะครับก็ทำตามพี่เลยนะครับน้องสามารถล็อกอินได้ทั้ง
Okay.
Facebook แล้วก็สมัครตรงนั้นได้เลยนะครับก็พี่สะดวกเป็น
Okay.
Facebook นะครับพี่ก็สมัครไปนะครับก็จะขึ้นหน้าเว็บแบบนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเว็บ GOD Like นะครับสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งผ่าน Android แล้วก็ iOS ได้แล้วนะครับก็ในส่วนของบริการนะครับก็มีมากมายนะครับทั้งบัตรเติมเงินทั้งเกมนะครับอื่นๆมากมายเลยครับน้องๆให้เพิ่มเครดิตก่อนนะครับถ้าจะสุ่มนะครับไปที่เพิ่มเครดิตนะครับก็เลือกในส่วนของช่องทางการชำระเงินนะครับพี่ก็จะเลือกเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับจากนั้นนะครับให้น้องกดคัดลอกนะครับแล้วก็เปิดในส่วนของ
Okay.
True Money Wallet นะครับเมื่อน้องเปิดนะครับให้น้องๆกดวางนะครับเพราะเราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับให้น้องกดวางปุ๊บมันจะขึ้นเบอร์นี้มานะครับจากนั้นให้น้องๆใส่จำนวนเงินนะครับพี่ก็ครั้งนี้เก้าสิบบาทนะครับเมื่อโอนเสร็จนะครับก็ให้น้องบันทึกใบเสร็จแล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับจากใบเสร็จนะครับมากรอกที่หมายเลขการทำรายการนะครับก็จะได้แบบนี้เลยนะครับก็กด
Okay.
success นะครับก็เรียบร้อยนะครับเครดิตก็จะวิ่งเข้ามาตามที่เราเติมนะครับของพี่วิ่งเข้ามาเก้าสิบบาทนะครับเลือกไปในส่วนของเกมที่น้องอยากสุ่มนะครับพี่เล่น
Okay.
Free Fire พี่ก็จะสุ่ม Free Fire นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับก็ใส่ ยู ไอ ดี ของเราไปนะครับแล้วเราก็มาสุ่มได้เลยนะครับมีประวัติคนได้เยอะมากเลยนะครับกดครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นนะครับมีโอกาสลุ้นในส่วนของท่าปักธงด้วยนะครับก็ครั้งแรกของพี่นะครับเรียบร้อยนะครับ
Okay.
หนึ่งพัน เพชรนะครับ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับก็เป็นเว็บที่มาแรงที่สุดแล้วนะครับพี่บอกแล้วนะครับคนไหนที่ไม่เชื่อนะครับน้องก็ลองไปสุ่มเว็บอื่นดูนะครับนี่นะครับได้ไปแล้วนะครับ
Okay.
หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับง่ายเกินก็คนที่คอมเมนต์ก็สามร้อย สี่ร้อยได้หกสิบแปดบ้างนะครับนี่นะครับได้หกสิบแปดก็มีนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับมันเป็นเว็บสุ่มนะครับไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะครับได้อีกแล้วนะครับเออเป็นไงอ่ะก็คนไหนที่ได้เยอะๆนะครับก็แนะนำให้หยุดก็ได้นะครับนี่นะครับสามร้อยสี่สิบสี่นะครับก็ส่วนมากจะได้หกสิบแปดเพชรแล้วก็สามร้อยสี่สิบสี่นะครับแจ็คพอตก็
Okay.
สามพันหกร้อย โอ้โหไม่ได้นะครับเมื่อเราได้มาแล้วนะครับก็หยุดก็ได้นะครับนี่นะครับเพชรก็เด้งเข้าตัวเลยนะครับก็สำหรับคนไหนที่อยากสุ่มแล้วก็โชคดีแบบเพื่อนนะครับก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ GOD Like นะครับเว็บนี้น่าเชื่อถือแล้วก็เปิดมานานแล้วนะครับคนไหนที่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง
Okay. Okay.
SQ5 Channel นะครับคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไม่ได้กด Subscribe พี่นะครับน้องๆกด Subscribe ให้หน่อยนะครับจะครบ
Okay.
แปดหมื่น Subscribe แล้วนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับมีคำถามมาแจกเพชรนะครับเออคนไหนที่
Okay.
ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับจนจบคลิปก็น่าจะตอบคำถามถูกแล้วก็ประกาศผลคลิปหน้านะครับก็เป็นบัตร
Okay.
Garena ยี่สิบบาทนะครับคนไหนที่อยากได้ก็เล่นนะครับมันอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ก็แจกทุกวันแล้วก็แจกทุกคลิปเลยนะครับก็ในส่วนของคำถามวันนี้นะครับพี่ใช้เพชรเท่าไหร่นะครับ
Okay.
คำถามโคตรง่ายครับน้องๆเออในกิจกรรมที่พี่จะเล่นเนี่ยนะครับพี่ใช้เพชรทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
Okay.
ก็คนไหนที่ตอบถูกนะครับพร้อมกับแชร์คลิปนี้ลงในกลุ่ม Free Fire นะครับถ้าไม่มีกลุ่ม Free Fire ก็แชร์หน้าเฟซตัวเองนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็รับไปเลยนะครับยี่สิบ Garena นะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับช่องพี่แจกเพชรนะครับให้กับเมนแรกพร้อมตอบคำถามถูกนะครับคนไหนที่อยากเล่นก็กดติดตามไว้เลยนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมคืนนี้นะครับอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกิจกรรมกันก่อนเลยนะครับ
Okay.
ก่อนในส่วนของกิจกรรมนะครับลอยกระทงวันเพ็ญนะครับก็เหลือหนึ่งเพชรนะครับเมื่อลดสูงสุดนะครับก็เป็นกิจกรรมแบบที่พี่ spoil ไปนะครับกิจกรรมแบบนี้นะครับก็มีทั้งหมดกี่ช่องอ่ะสอง สี่ หก แปดนะครับแล้วก็มีหนึ่งเพชรนั่นเองนะครับเออ จี เอ็ม อโตบอกห้าเพชรอะไรอ่ะเมื่อเย็นน่ะ <laughs> ก็หนึ่งเพชรนะครับเออเป็นหนึ่งเพชรนะครับก็มีในส่วนของรางวัลตามนี้นะครับหลักๆพี่จะมาสุ่มในส่วนของกล่องสุ่มอันนี้นะครับอัญมณีอัพไอหินอัปเกรดเลเวลนะครับเออก็ในส่วนของไอเทมอื่นๆมีหมดแล้วนะครับมีกระเป๋ากระต่ายสีชมพูมาด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละครต่างๆนั่นเองนะครับกระเป๋ามังกรด้วยนะครับเออกระเป๋ามังกรมาด้วย ก็นี่จะเป็นในส่วนของราคาหลักนะครับหนึ่งสี่เก้าเก้านะครับสำหรับชุดใหม่นะครับมาเริ่มฟรีครั้งแรกกันนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเออเอาว่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้องๆก็เลือกเอานะครับพี่รู้แล้วพี่จะเอาอะไร <laughs> กล่องหินปืนไอ้นี่นะครับเอ่อคอบบ้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพชรนั่นเองนะครับก็จัดไปเลยนะครับสิบกล่องนะครับอือหือถือว่าใช้ได้นะครับต่อไปนะครับสามารถ refresh ได้นะครับนี่นะครับอ่าต่อไปก็สุ่มฟรีหนึ่งครั้งนะครับทางซ้ายมือนะครับสุ่ม lucky นะครับว่าจะมีแต้มนำโชคหรือว่าลดราคาเท่าไหร่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเออมาสิอ่าเมื่อกี้หมดไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพชรแล้วนะครับคลิปนี้พี่หมดเท่าไหร่นะครับคนไหนที่ตอบถูกก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับก็ซื้ออะไรดีเอ่ยก็น่าจะเป็นมังกรนั่นเองนะครับสิบกล่องนะครับโอเคก็สามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะครับซื้อได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็สุ่มใหม่ครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสุ่มอ่าได้ lucky แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้ออะไรดีเอ่ย <laughs> ชุดสองร้อยยี่สิบสี่นะครับแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงหกสิบเจ็ดนะครับสิทธิ์ขั้นสูงเป็นของซีซั่นนี้นะครับคนไหนที่ปลดล็อกแล้วก็ไม่ได้นะครับไม่ถูกใจก็ refresh นะครับอือหือไม่ได้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวกด refresh อีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับมีอะไรเอ่ยไม่มีอะไร refresh นะครับโอเคครับเดี๋ยวเอาในส่วนของกล่องนะครับกล่องอัญมณีนะครับอืมเอากล่องไหนดีเอ่ย เอากล่องนี้แล้วกันนะครับ โอ้โห มันเสียดายนะครับ มันซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็สุ่มใหม่นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ซื้อในราคาลบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กล่องเหลือแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไดมอนด์เองนะครับ เอากล่องแล้วกันนะครับ เมกาโลดอนนะครับ สิบ กล่องนะครับ แล้วก็ไป random อีกทีนะครับ ได้ในส่วนของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอ้โห ก็มีหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเอากล่อง Max เซเว่น ละกันนะครับ Max เซเว่น พี่ยังไม่มีถาวรนะครับ skin ทางขวามือนะครับ เอา Max เซเว่น นะครับ โอ้โห โอ้โห ไม่ถาวรนะครับ เสียดายจัดเลยนะครับ เอ้ย นี่ไงครับ หนึ่งเพชรมาแล้วนะครับ นี่ซื้อทั้งร้านในราคา หนึ่ง เพชรนั่นเองนะครับ ก็มาจัดกันได้นะครับ เอาชุดนี้เลยละกันนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ นี่ หนึ่งเพชรนั่นเองนะครับ เออ Lucky Well นะครับ หนึ่งเพชรนะครับ วงล้อลดราคานะครับ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ สินขั้นสูงเหลือ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ อือหือ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ พี่มีหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้น่าจะพอแล้วนะครับ เพราะว่าในส่วนของหินอัพก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของกล่องนี้ก็เป็นในส่วนของกล่องชุดนะครับ โอเคนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้พี่หมดไปเท่าไหร่เอ่ย น้องๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ก็ในส่วนของชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ พี่ก็ซื้อมาในราคา หนึ่ง เพชรนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็หมดไปหลายเพชรนะครับ ได้ในส่วนของหินอัปเกรดปืนนะครับ มาอัปเกรดนะครับ เอ เค พี่จะเวลเจ็ดแล้วนะครับ ขาดอีกแค่ เอ่อ สองร้อย สองพันห้าร้อยแปดสิบ เพชรนั่นเองนะครับ แล้วก็ปืนอื่นนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ คนไหนที่รู้ว่าพี่หมดเพชรไปเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เพราะว่าคนไหนที่ตอบถูกก็รับบัตรนี้ไปแบบฟรีๆเลยนะครับ อันนี้ก็เหลืออยู่เยอะนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ก็ไปดูในส่วนของกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบ กันบ้างนะครับ หอคอย Booyah Day อัปเดตเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ พร้อมกับกิจกรรม Booyah Top Up นะครับ รับในส่วนของท่าทางใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครใหม่นั่นเองนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ น้องๆห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าจะมีในส่วนของกิจกรรมแล้วก็ไอเทมเด็ดถึง สาม อย่างอัปเดตเข้ามาในวันเดียวกันเลยนะครับ ในกิจกรรมนะครับ ไปดูในส่วนของกิจกรรมหอคอย Booyah นะครับ แน่นอนนะครับ เป็นชุดระดับตำนานนะครับ อัปเดตเข้ามานะครับ คนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดระดับตำนาน Booyah Day นะครับ หรือว่าชุด อี เอ็ม นั่นเองนะครับ น้องๆเตรียมเพชรกันไว้เลยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมครอบบ้าอันเก่าพี่หมดไปประมาณ สามพันห้าร้อย เพชรนะครับ คนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดนี้นะครับ พี่คาดว่าไม่เกิน สี่พัน เพชรแน่นอนนะครับ อาจจะได้ถูกกว่านั้นหรือว่าแพงกว่านั้นก็ลองมาสุ่มกันดูนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ เดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูก่อนนะครับ คนไหนที่อยากรู้ว่าหมดเท่าไหร่ในวันที่ ยี่สิบ ก็มาดูพี่สุ่มได้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับ คาดว่านะครับจะเป็นในส่วนของโทเค็นนะครับ Tower Token นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าหอคอยนะครับ หอคอย Booyah หรือว่า Tower มันก็ความหมายเดียวกันนะครับ อาจจะเป็นแบบ BassTShop นะครับเพจซื้อขาย
Okay.
ไอ ดี เกม Free Fire นะครับน้องๆมีอะไรสามารถสอบถามได้เลยนะครับนี่นะครับ
Okay.
แล้วก็มีผู้ติดตามถึง หมื่น กว่าคนเลยนะครับคนไหนที่สนใจ ไอ ดี นะครับรับซื้อแล้วก็ขาย ไอ ดี เกม Free Fire นะครับน้องๆก็ไปเลื่อนดูได้นะครับอยากรู้รายละเอียด ไอ ดี ไหนนะครับสนใจ ไอ ดี ไหนนะครับน้องก็ทักเพจไปได้เลยนะครับมีแอดมินคอยตอบอยู่
Okay.
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทั้งรับซื้อแล้วก็ขาย ไอ ดี เกม Free Fire นะครับน้องคนไหนที่สนใจรหัสไหนก็พิมพ์ค้นหาที่ Facebook ได้เลยนะครับ BassTShop นะครับชื่อนี้การันตี ไอ ดี เทพแน่นอนนะครับสะสมห้าเหรียญนะครับใช่เลยนะครับกาชาห้าเหรียญนะครับสะสม
Okay.
กาชาห้าเหรียญแล้วก็แลกในส่วนของชุด Booyah Day นั่นเองนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมอันนี้นะครับพี่ไม่คิดนะครับว่าจะมีในส่วนของหมัด Booyah เข้ามาพร้อมกันนะครับพี่ว่าหมัด Booyah น่าจะอัปเดตเข้ามาหลังในส่วนของกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับในวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับว่าหมัด Booyah แล้วก็ชุดนะครับจะอัปเดตเข้ามาพร้อมกันหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นแบบหมัด Booyah สะสมสี่โทเค็นแล้วก็ในส่วนของชุดนะครับเป็นในส่วนของโทเค็นที่ห้าอะไรประมาณนี้นะครับไม่ก็ในส่วนของหมัด Booyah นะครับอาจจะเป็นในส่วนของไอเทมทั่วไปนะครับรางวัลแบบ
Okay.
เมื่อน้องๆสุ่มกาชาแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับในส่วนของไอเทมเป็นหมัด Booyah อะไรแบบเป็นประมาณนี้นะครับก็กิจกรรมในวันที่ ยี่สิบ นะครับหอคอย Booyah อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับก็และในวันเดียวกันเลยนะครับเป็นกิจกรรม Top Up นะครับย้ำว่าเป็นกิจกรรม Top Up นะครับเติมเท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับพี่คาดว่าน่าจะไม่เกินสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับสำหรับท่าทางนี้นะครับก็เป็นกิจกรรม Top Up นะครับย้ำว่า Top Up นะครับเออเติมเพชรสะสมเพื่อรับในส่วนของไอเทมชิ้นนี้นะครับไอเทมชิ้นนี้เรียกว่า
Okay. Okay.
Dribble King นะครับเป็นในส่วนของท่าทางบาสเกตบอลนั่นเองนะครับบาสเกตบอลเปลี่ยนชีวิตนะครับก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม Top Up นะครับอัปเดตเข้ามาในคืนวันที่ ยี่สิบ นะครับคนไหนที่สนใจเติมเพชรก็มาเติมกับพี่ได้นะครับเออเดี๋ยวเติมเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่ากิจกรรม Top Up จะหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับก็น้องๆอย่าลืมนะครับอย่าลืมเข้าไปที่ Booyah First นะครับเป็นในส่วนของการรับในส่วนของตัวละครใหม่อย่างลีออนฟรีนะครับลีออนนักบาสดาวรุ่งพุ่งแรงนั่นเองนะครับฟื้นฟู
Okay.
เอช พี จำนวนหนึ่งหลังสิ้นสุดการต่อสู้นั่นเองนะครับก็เป็นตัวละครแจกฟรีนะครับในวันที่ ยี่สิบ นะครับเพียงแค่น้องเข้าไปล็อกอินเกมนะครับก็รับไปเลยนะครับสำหรับตัวละครใหม่อย่างลีออนของเรานั่นเองนะครับ เอช คิว ไฟว์ Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางเรียบมาก็เรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ เอช คิว ไฟว์ Channel